สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับ เป็นข่าวของทางติ่งหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่ามั่นใจสุดๆเลยนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ติ่งหมอลำสาวสุดมั่นใจ คดี 5 ล้านไม่ผิด เพราะว่าเหตุผลนี้ ป๊าดพี่น้องคือว่ามั่นใจว่าบ่ผิดแม่นมีประเด็นอีหยังนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาสืบเนื่องมาจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ ได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับ ว่าทางหมอลำสาวนะครับ เพิ่นเตรียมนะครับที่สิฟ้องทนายนะครับของทางสามีเก่า แล้วก็มีการวางแผนพร้อมนะครับ ว่าสิมีการฟ้องกลับนะครับในคดีนะครับที่เพิ่นโดนฟ้อง5 ล้านนะครับผมสิมีการฟ้องกลับพร้อมประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับก็เฮ็ดให้ทาง FC นะครับหรือว่าติ่งของหมอลำสาวนะครับ มั่นใจสุดๆนะครับว่าคดี5 ล้านนะครับที่เพิ่นโดนฟ้องบ่ผิดนะครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับทางเพจป้าหนิง เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้นะครับ โพสต์ไว้2โพสต์นะครับ แต่ว่าพี่ๆน้องๆฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นนะครับของทาง FC หรือว่าของติ่งทางหมอลำสาวแค่นั้นนะครับผมโพสต์แรกนะครับเพิ่นบอกว่า สักแต่มีค่าทนายฟ้องมั่วนะครับ บักผัวเก่าพาซวย เรียกตั้ง 5 ล้าน ส่งหลักฐานมูลฟ้องไปแบบสุ่มเสี่ยง เผื่อฟลุกได้เงิน 5 ล้าน คดีนี้มีพลิกแน่นอนนะครับ มีการบอกว่าคดีนี้นี่มีพลิกแน่นอนนะครับ เพิ่นก็มั่นใจนะครับ โพสต์ต่อมาบอกว่า เรื่องฟ้อง 5 ล้าน ผัวเก่าฟ้องแบบงงๆนะครับ เมียเก่าไม่ได้ด่าทอใส่ร้ายป้ายสีนะ แต่เป็นการระบายความอัดอั้นตันใจ ศาลเขาจะดูที่เจตนาคนพูดนะครับ เพิ่นก็มั่นใจว่าทางหมอลำสาวนี่บ่ได้ด่านะครับบ่ได้ว่าให้ทางสามีเก่า แต่ว่าเป็นแค่เพียงการระบายเท่านั้นนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นความคิดเห็นของเพิ่น แต่ว่าสิผิดหรือบ่ผิดผลสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ศาลนั่นแหละครับ ที่สิเป็นคนตัดสินนะครับ ในเมื่อมุมมองของทาง FC หมอลำสาวมองว่าหมอลำสาวบ่ได้ด่าแค่เป็นการระบายนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับพี่น้อง ถ้าการระบายแล้วมันเฮ็ดให้คนอื่นเสียหาย อันนี้ก็ต้องรอเบิ่งศาลเพิ่นสิตัดสินแบบใดเนาะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มี FC นะครับเข้ามาคอมเมนต์ต้องบอกก่อนนะครับ ในเพจป้าหนิงนี่ส่วนมากแล้วก็สิเป็น FC ของทางหมอลำสาวของคุณพ่อพออยู่แล้วนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์หลายๆ ท่านนี่มั่นใจบอกว่าบ่ผิดล้านเปอร์เซ็นต์หมื่นล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วมีการเรียกร้องพร้อมบอกให้ทางหมอลำสาวนี่ฟ้องกลับเรียกค่าเสียหายหมื่นล้านไปเลย เพราะว่าทางนั้นรวยใช่ไหมเรียกคืนสักหมื่นล้านไปเลยพุ่นแล้วพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังนะครับ ท่านแรกบอกว่า ขอให้ฟอฟอ ขอครับ ขอให้พอพอฟ้องคืนหนักๆ นะครับ FC ท่านต่อมาบอกว่า หมื่นล้านไปเลยค่ะ พอพอ ทางนั้นรวยแล้วนะครับ ฟ้องตามฐานะค่ะ นะครับ แล้วก็ท่านต่อมาบอกว่า หมื่นล้านเปอร์เซ็นต์ พอพอจะชนะนะครับ บอกว่าหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์เลย คุณหมอลำสาวนี่สิชนะนะครับ เพราะว่าความดีของพอพอจะทำให้หมู่มารจะพาลหาย หมู่มารจะแพ้พ่าย หมู่พาลจะล้มละลายหายไปหมด FC เป็นกำลัง ครับ FC เป็นกำลังใจให้พอพอ เธอเข้มแข็งสุดๆ นะครับ แล้วก็ FC ท่านสุดท้ายบอกว่า ฟ้องเพื่อเรียกเรตติ้งเอาใจติ่ง จะรอดูหน้าติ่งวันที่มันแพ้ พอพอ สู้สู้สู้นะครับ FC นี่ส่วนมากนี่คือมั่นใจนะครับ บอกว่าคุณพอพอนี่บ่แพ้แน่นอนนะครับ เพราะว่าคุณพอพอไม่ได้ด่า แค่ระบายเฉยๆ นะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่ๆ น้องๆ ฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำนะครับ ผลสุดท้ายแล้วใครจะแพ้หรือใครจะชนะก็อยู่ที่ศาลนะครับ เป็นคนตัดสินประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ